อุดรูรั่วจากหลังคาอุดรางลินน้ำรั่วง่ายง่ายง่ายนิดเดียวไปดูกัน
พ่อบ้านงานงอกไง ทำได้ทุกอย่าง ช่วยกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเด้อ ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พ่อบ้านงานงอกนะครับ ก็พามาชมนะครับ รางน้ำนะครับ เป็นรางน้ำเก่านะครับ ที่เป็นซิงค์อะเนาะ มันจะใช้งานได้นานกว่าสังกะสีรางน้ำอยู่นะครับ มันก็จะมีรูรั่วมาอย่างนี้นะครับ มีรูรั่วมาอย่างนี้ เราจะมาใช้อะไร เพื่อที่จะไม่ให้น้ำไหลลงมาพื้นนะครับ ทำให้พื้นสกปรกนะครับ เวลาฝนตกนะครับ จะเป็นตะไคร่นะครับ นะครับ ก็มาดูกันนะครับ รางน้ำอันนี้ก็จะเป็นรางน้ำเก่านะครับ น่าจะเป็นรางน้ำโรงงานนะครับ เราก็เอามาประกอบใช้ที่บ้านนะครับ ทำเองนะครับ ก็จะมีรูรั่วมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาหาวิธีนะครับ อุดรูกันที่ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่จะสามารถอุดรูอันนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ มาปีนหลังคากัน นะครับ ปีนขึ้นมาแล้วก็สังเกตจะเห็นคราบสก สกปรกนะครับ คือตะไคร่จะมาเกาะนะครับ ถ้ารางลีนรั่วนะครับ เรามาแก้กันนะครับ ครับ ขึ้นมาแล้วก็จะเห็นรูนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ วันนี้เราจะใช้กาวร้อน กาวแท่งนะครับ กาวร้อน กาวแท่งร้อนนะครับ มาทดสอบใช้ดูนะครับ โดยการเอาไปเช็คนะครับ จุดนะครับ แล้วก็ดันลงมาจากข้างล่างนะครับ ลน ลนให้กาวร้อนปลายกาวร้อนแล้วก็ทิ่มขึ้นมาเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ เอ่อ แล้วก็ เอาไฟแช็กหรือว่าอะไรก็ได้ครับ แตะแตะให้มันเป็นพื้นที่เรียบนะครับ และข้างล่างนะครับก็ใช้คัตเตอร์ตัดนะครับ แล้วก็เอาไฟแช็กลนอีกนิดๆนะครับ เพื่อให้ เนื้อกาวนะครับ หนาขึ้นนะครับ ด้านล่างจะไม่มี ผลอะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ไม่ได้ รับน้ำนะครับ ด้านบนก็ให้เรียบๆหน่อยก็แล้วกันนะครับ นี่จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ เป็นลักษณะนี้เลยนะครับ น้ำก็จะไม่รั่วลง ใช้คานะครับ ทำให้พื้น เป็นตะไคร่นะครับ กำจัดตะไคร่เป็นในตัวนะครับ นี่นะครับ ลักษณะ คือเอากาวร้อนมา กาวแท่งมานะครับ แล้วก็ลน จุด จุดปลายนะครับ จุดอย่างนี้เลยนะครับ ลนเข้าไปนะครับ ให้ร้อนพอได้ที่แล้วก็ เย่ลงมาจากข้างล่างเลยนะครับ มันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เอาก้นไปเช็คนะครับ มันร้อน มันร้อนหน่อยก็ เพื่อที่จะให้ปลายมันบานแล้วก็เรียบนะครับ เสร็จแล้วเราก็คัตเตอร์นะครับ ตัดด้านล่างนะครับ ตัดเสร็จแล้วก็ไปเช็คลนๆนิดนึงนะครับ เพื่อให้มัน บานแล้วก็อยู่นะครับ แค่นี้ก็ สำเร็จนะครับ สำเร็จ ก็ลองเอาไปทำใช้กันลองกันเลยนะครับ อันนี้มีรูคู่เลยนะครับ ไม่รู้มันคิดยังไง มันเจาะตรงกลางรางนะ ก็ยัง ยังนึกไม่ออกว่าที่เขาใช้ครั้งแรกมันเจาะกลางรางได้ไง <laughs> นะครับ แต่เราก็แก้ได้นะครับ แก้ได้ ง่ายๆเลยนะครับกาวร้อนนะครับ เป็นอีก อุปกรณ์หนึ่งนะครับ ให้เป็นตัวเลือก นะครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ด้านล่างด้านล่าง เดี๋ยวเราก็เอาคัตเตอร์ตัดเลย ตัดแช่ง กล้องหาไม่เจอ <laughs> เออครับนี่ครับ ด้านล่างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เช็คลนๆนิดนึงนะครับเพื่อให้มันบานนะครับ อย่างนี้นะครับสวย น้ำไม่รั่วแน่นอนนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีก อย่างหนึ่งนะครับที่สามารถ อุดรูรั่วให้เราได้นะครับ อ่างน้ำ ของเราก็จะพร้อมใช้งาน อย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับรางน้ำหลังบ้านเราเอง นี่ครับ สังเกตดู น้ำไหลมาก็จะผ่านไปนะครับไม่ยอมรั่วละนี่นะ ทำใช้กันดูนะครับ ก็เป็นอีก นี่คือด้านล่างเอาทิ้งไว้ให้ดู นะครับ มันจะห้อยอย่างนี้เลย แล้วเดี๋ยวก็เราก็เอาคัตเตอร์ตัดนะครับ ไฟลนนิดนึง นี่ครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็คัตเตอร์ตัดนะครับแล้วก็ไฟลนนิดหนึ่งนะครับก็ถือว่าจบ นะครับเก็บสาระดีๆเอาไปใช้กันได้นะครับที่บ้าน นะครับ ก็อย่าลืมนะครับใครยัง มาดูแล้วหรือว่าเพิ่งมาดูแล้วดูสามรอบแล้วยังไม่ได้กด subscribe ให้กันเลยก็กดให้กันหน่อยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ